สวัสดีค่ะป้าช่างค่ะ Lady and Golf Vlog นะคะ วันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องของตัวเลขที่อยู่ในแผนที่ค่ะสำคัญมากๆ อย่างวงกลมสีแดงนะคะ ก็คือระยะที่ลูก driver จะลงตรงนั้นก็คือเป็นน้ำนะคะ ขวามือก็จะเป็นบังเกอร์ เลยน้ำไปหน่อยก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นหญ้ายาว นั่นก็แปลว่าบริเวณนั้นถ้าตี driver ไม่แม่นค่อนข้างจะเสี่ยง ถัดมาเป็นตัวเลขของหมุดนะคะ อย่างตัวเลขนี้นะคะ ห้าสิบเก้า สมัยก่อนตัวนี้จะเป็นหมุดสีขาวนะคะ ก็คือจะเป็นทีหลังค่ะสำหรับแฮนดิแคปต่ำๆ หรือว่าโปรประมาณนั้นของผู้ชายนะ ส่วน ห้าสิบหก ก็จะเป็นตัวเลขของผู้ชายทั่วไป แล้วก็ ห้าสิบสี่ นี่ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ ตีทีโปรสำหรับผู้หญิง ส่วนด้านหน้านั้นเลยก็จะเป็นทีเลข สี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นทีสำหรับผู้หญิงก็สีแดง แต่ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนเป็นตัวเลข นั่นก็หมายความว่าเราไม่แยกไม่แยกเพศ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ หรือว่าจะเป็นเด็กจูเนียร์นะคะ หรือไม่ก็คนหัดเล่นกอล์ฟใหม่ๆ แบบนี้ค่ะแล้วก็หมุดต่างๆที่อยู่ในแฟร์เวย์นะคะ ค่อนข้างมีความหมายแล้วก็สำคัญมาก เพราะว่ามันมีกฎนะคะ อย่างน้ำเนี่ยเราตีตกน้ำมันจะเป็นหมุดสีเหลือง หรือบางทีก็เป็นหมุดสีแดงนะคะ ซึ่งกฎของสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน อ่ะ สมัยก่อนหมุดสีแดงเนี่ย เวลาตีตกน้ำ หรือไม่ก็ลูกเราไปอยู่บริเวณน้ำอ่ะ เราจะต้องตีโดยที่ไม่สัมผัสหญ้าหรือสัมผัสอะไรเลย คือเดินไปถึงต้องตีเลย ห้ามเล็งห้ามห้ามสวิงลม แล้วก็ไปโดนอย่างอื่น แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎว่าถ้าลูกเราไปตกบริเวณเขตภายในหมุดนะนะคะ ในหมุดหมุดสีแดงสีเหลืองบริเวณน้ำน่ะ สามารถสวิงได้ค่ะ สามารถสัมผัสหญ้าได้ ก็คือสวิงสวิงลมได้ จากเมื่อก่อนที่สวิงไม่ได้เนาะ แต่ถ้าตีตกน้ำเลยก็คือเราต้อง drop ออกมาสองคลับนะคะ สองไม้ก็คือเอา driver มาวางนะคะ จากเขตเอ่อจริงๆการตกน้ำสามารถ drop ได้สี่แบบ อันนั้นเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีเนาะเรื่องยาว ส่วนหมุดสีน้ำเงินก็คือเป็นบริเวณที่เขาซ่อม ก็ใครตกลูกตรงนั้นก็เป็น free drop นะคะ ไม่ต้องเข้าไปตีในนั้น เอาลูกออกมาตีด้านนอก แต่ว่าเวลา drop drop ก็คือ drop จากบริเวณหัวเข่าค่ะ แล้วก็ปล่อยลูกลงพื้น ตกตรงไหนก็ให้ตีตรงนั้น ยกเว้นว่าห้ามวิ่งไปทางใกล้ธง อันนี้เป็นช็อตที่สามนะคะของป้าช่าง หลุมนี้ป้าช่างตีไม่ดีนะทุกคนค่ะ ทั้ง driver แล้วก็ three wood three wood เอ่ออันนี้ตีตีแบบ top มาค่ะ เพราะว่าตอนที่ตียืนอยู่เหนือลูกลูกอยู่ต่ำกว่า พอตีมาตรงนี้ก็เป็นหญ้ายาวอีกนะคะ หญ้ายาวนี่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนทิศทางลูกได้ค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วช็อตนี้ตีดีนะ ลูกลงบริเวณธงแต่ปรากฏว่าวิ่งเลยออกไปทำให้จะต้องชิป พอชิปก็ชิปสำหรับเบอร์ดี้นะคะ ปกติป้าช่างชิปแม่นกับพัตแม่นนะ แต่ยกเว้นวันไหนที่อารมณ์ดีๆ ก็จัดไปสามพัตก็มีเนาะเรื่องกอล์ฟเป็นธรรมดา อย่างวันนี้ชิปชนธงค่ะ เสร็จแล้วลูกวิ่งออก จริงๆแล้วบางครั้งเวลาชิปหรือว่าเราต้องการพัตแรงอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเอาธงออก